ซ่อมบ่ครับ
ซ่อมครับผม กะมาซ่อมยังครับผม
ซ่อมบ่ครับ
เอ้าซ่อม
<laughs> รู้แล้วครับซ่อมบ่ครับ
ซ่อมก็ยังว่าซ่อมมันไม่ตาเบิ่งบ่ก็ยังว่าซ่อมซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
กูซ่อมอยู่ ก็ยังว่าซ่อมมึงมาเห็นบ่นี่นะกูซ่อมอยู่ดิมึงมาซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
มึงอ่านบ่เนี่ย กูซ่อมหยังนี่
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ปะเปลี่ยนยาง
เช็คเครื่อง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เช็คระบบไฟและอื่นๆ
ก็เรียกว่าทำทุกอย่าง ซ่อมบ่ครับ
กูก็เว้าอยู่ว่ากูสอบมึงสิสอบหยัง
ซ่อมบ่ครับ
กูซ่อมรถ มึงสิซ่อมหยัง มึงสิเอาหยังกับกู มึงจะกวนตีนกู
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้กวนตีนผมเข้าใจว่าพี่ซ่อมอยู่แล้วผมถึงมาหาพี่ไง พี่ซ่อมให้ผมก่อนได้ไหม
มึงสิซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
รถคันนี้กูซ่อมแต่เมื่อวานแล้วกูสิแล้วแล้ว
ครับพี่
กูซ่อมรถ
ครับ
มึงสิซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
ซ่อม กูเปิดร้านซ่อมรถ
ครับผมรู้แล้ว
มึงจะซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
กูบ่ซ่อมแล้ว
ทำไมอะพี่
บ่เขาหูซ่อมได้ทุกอย่างเนี่ยมึงถามหน้าถามหลังอีกกูบ่ซ่อมแล้วบอกไป
ผมไม่ได้ถามผมก็บอกพี่ไง
บอกว่าหยัง
ซ่อมบ่ครับ
มึงถามกูเนี่ยนี่คือคำถาม
ผมไม่ได้ถามผมกำลังบอกพี่
บอกหยัง
ว่าผมมาซ่อมเบาะครับว่าผมมาซ่อมเบาะครับ ก็นี่ไง พี่เห็นไหมเนี่ย เบาะผมมันพังมันหลุดออกมาให้ซ่อมให้หน่อย
บ่นั่ง
ซ่อมเบาะครับ
บอกบ่เคลียร์
ไม่ได้ไปเคลียร์มึงไม่เข้าใจเองพี่ กูไม่ซ่อมกับมึงแล้วกูอยากขับแบบนี้แล้วกูไม่ซ่อมกับมึง
ถ้าหาร้านอะไรมากลับมาหาผมนะครับ
กูไม่มากูจะตะเวนหาร้านให้ทั่วเลยกูจะมาแวะร้านมึง